งั้นเราก็ฆ่าก่อนที่มันจะ3ดาวสิวะ
เฮ้ย
ฆ่ามัน
กีก้าวะกีก้า sniper วะตี sniper ไปเลยวะ เข้มใช่ไหม
โกกิก้าแรงยังวะ
เอ๊ะไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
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 โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโกกิก้าไม่แรงยังวะ
แรงแรงแรง
เฮ้ยอีก้าดับไฟพี่เกณแล้ว เฮ้ยเรียสองดาวอะไรครับเนี่ย โกง
พอดีว่าผมเวล10อะครับ
โอ้โห
ครับ อ๋อเขาฟอร์จูนเขา comeback
ฟอร์จูนเฮดฟัน
ไม่น่าซื้อแอดต้นเกมเลยดอกขาดทุนที่ไหนเนี่ย
นี่แหละกรรมกรรม
<laughs> แล้วยังไงแล้วข้างหลังอ่ะมันจะไปเหลืออะไรแล้ว
โอ้โหมีแต่คนเลวๆทั้งนั้นเลย